สวัสดีนะครับ สวัสดี FC เชฟหนุ่มนำโชคทุกท่านนะครับผม พบกันวันนี้วันที่ 14 เดือน 10 ปี 67 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนาครับผมโค้งสุดท้ายเนาะครับผมก่อนไปรับชมฝากกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe นะครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับผมสำหรับผลของวันที่ 11 นะครับเชฟหนุ่มให้เด่นที่ 3 6 8 วิ่งลูกที่ 3 ผลออก 9692 ดูดิชอบ 3 ออก 2 ทั้งนั้นนะก็มาตัวกลับนะครับ 6996 นะครับผม ก็ยังถือว่ายังมานะครับผมก็ตามต่อนะครับของวันนี้นะครับวันที่ 14 นะครับผม ก็มั่นใจ3มากวันงวดก่อนมา2ทั้งนั้นมาแต่ยังมาตัวกลับเนาะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมวันที่ 14 นะครับผม วันที่ 14 นะครับผม เดือน 10 เนาะปี 67 นะครับ กับแนวทางลาวพัฒนานะครับผม วันนี้นะครับผมสำหรับตัวเด่นของวันนี้นะครับเด่นนะครับผม เด่นที่ 2 นะครับผม 4 แล้วก็ 6 นะครับผม วิ่งลูดนะครับผม วิ่งลูดที่ 4 นะครับผมจับชุดก็จะเป็น 2 4 นะครับผม 2 5 นะครับผม แล้วก็ 2 6 นะครับ 4 6 นะครับผม 4 7 นะครับ แล้วก็ 4 8 นะครับผมสำหรับ 6 ก็จะเป็น63 นะครับผม6 6 3 6 5 แล้วก็ 6 7 นะครับ คู่เบิ้ลก็จะเป็น 2 2 นะครับผม 4 4 แล้วก็ 6 6 นะครับผมจัดชุด 3 ตัวให้ตั้งหน่อยนะครับผมก็จะเป็น ก็จะเป็น 6 2 4 นะครับผม 4 4 2 5 นะครับ แล้วก็ 2 2 4 นะครับผม มีประมาณนี้ครับสำหรับแนวทางวันนี้วันที่ 14 นะครับผม ของเชฟหนุ่มสูตรตามสูตรก็วิ่งรูดที่ 4 นะครับผม 24 นะครับผม 46 47 แล้วก็ 48 นะครับผม อย่าลืมกลับนะครับ คู่เบิ้ล 44 นะครับผม 624 นะครับ ครับผม ประมาณนี้นะครับกับแนวทางลาวพัฒนาวันนี้นะครับผม ขอให้ FC เชฟหนุ่มเฮงๆ ปังๆ นะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีนะครับ